สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว ISUZU DMAX คันนี้เป็น Space Cab 1.9 ตัว S นะคะ และก็เป็นเกียร์AUTO ด้วย คันนี้สภาพดีนะ รถปี 2021 นะคะ ปีใหม่ไม่น้อย เดี๋ยวพาไปดูภายในคันนี้มาพร้อมล้อแม็กนะ แล้วก็น็อตล้อมาตามนี้เลยนะคะน็อตล้อสีม่วง แล้วก็ภายในเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อย กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ แล้วก็เลขไมล์ด้านนี้เลย เลขไมล์คันนี้วิ่งมา 15,155 เลขสวยเชียร์ทีนี้ แล้วก็หน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัส ต่อบลูทูธได้ปกติเลยนะคะ คันนี้พลาสติกก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ หน้าจอเป็นแบบ Android นะ ดู YouTube ได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยคันนี้ เก๋มาก เกียร์เป็นเกียร์AUTO นะคะ แล้วก็ส่วนเบาะคันนี้นะ เป็นเบาะหนังดำตะเข็บแดงนะคะ มาพร้อมอย่างนี้เลย เบาะไม่ช้ำแน่นอน คันนี้เบาะสภาพดี เป็น Open Cab แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะลูกค้า เบาะด้านหลังก็ไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพดีนะ สภาพให้ 99% เลยลูกค้า แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง สภาพด้านหลังนะคะ ปกติทุกอย่างร่องรอยไม่มีร่องรอยการชนนะคะ คันนี้ช่วงล่าง เดิมๆนะคะ มีแหนบนะ คันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะ เดิมๆเลยท่อก็เดิมๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจจะมาดูรถร้านเรานะคะ สหยานยนต์อยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ติดถนนใหญ่เลย หรือลูกค้าท่านใดสะดวกมา MRT นะคะ ก็มา MRT บางกระสอ ทางออกประตูที่ 1 นะคะ ลงมาถึงเต็นท์เลยเดิน 39 ถึงเลย แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการนะคะ ต่างจังหวัดก็จัดได้ ไม่มีค่าเดินทาง ไม่มีค่าดำเนินการใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ จัดได้เต็มจัดได้ล้นลูกค้าเครดิตดีเหลือเงินกลับบ้านด้วย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ ISUZU DMAX SPACECAB คันนี้ เครื่องยนต์เป็น 1.9 ตัว S เครื่องยนต์รับประกันเลย ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอน แต้มสียังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์ตรวจเจอขับรถมาคืนเลย เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะสำหรับราคาคันนี้เบาๆ ราคาคันนี้เป็นราคารถคันแรกได้เลยนะคะ ราคา 479,000 บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือว่าโทรมาเบอร์โทรหน้าเพจนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ